ให้เด็กๆดูบัตรภาพที่เห็นนะคะ แล้วบอกครูผึ้งค่ะว่าบัตรภาพที่เห็นเป็นอุปกรณ์ของกีฬาชื่อว่าอะไร แล้วเด็กๆอย่าลืมจับคู่ภาพอุปกรณ์กีฬาที่เป็นกีฬาประเภทเดียวกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ
ณโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีเด็กชายสองคน กำลังจะเดินไปโรงเรียน ระหว่างทางเดินไปโรงเรียน เด็กสองคนก็ได้พูดคุยกัน น้องก๊อฟ น้องก๊อฟชอบออกกำลังกายไหม ไม่ชอบ ไม่ชอบ เราไม่ชอบออกกำลังกาย ทำไมถึงไม่ชอบออกกำลังกายล่ะน้องก๊อฟ ก็เราขี้เกียจอะเราไม่อยากออกกำลังกาย เราอยากนอนอยู่ที่บ้านสบายๆดูการ์ตูน แล้วน้องก้องล่ะ ชอบออกกำลังกายไหม ชอบออกกำลังกายสิ เพราะว่าการออกกำลังกายทำให้ร่างกายของน้องก้องแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย และก็มีความกระปรี้กระเปร่า ไม่ขี้เกียจด้วยนะ น้องก้องชอบออกกำลังกายทุกวันเลย แล้วน้องก้องไปออกกำลังกายอะไรบ้างอะ น้องก้องชอบไปเล่นฟุตบอล น้องก้องชอบไปว่ายน้ำ แล้วน้องก้องก็ชอบไปวิ่งออกกำลังกายด้วย น้องก๊อฟอยากไปกับเราไหม ไม่เอาอ่ะไม่เอาเราไม่อยากไปเราขี้เกียจเราไม่อยากอยู่ เราไม่อยากไปออกกำลังกายเราอยากนอนอยู่ที่บ้าน ได้สิงั้นเราก็เดินกันไปโรงเรียนละกัน แล้วทั้งสองคนก็ไปเรียนที่โรงเรียน หลังเลิกเรียน เด็กชายทั้งสองคนก็เดินกลับบ้าน น้องก๊อฟ น้องก๊อฟน้องก๊อฟไม่ไปออกกำลังกายกับน้องก้องจริงๆหรอ ไม่ไปไม่ไปเราไม่อยากไป ไม่ไปจริงๆหรอ ไปออกกำลังกายกับเราดีกว่า ร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็มีจิตใจแข็งแรงด้วยจิตใจก็สดใสร่าเริง ไม่ไปไม่ไปน้องก้องเราไม่อยากไป ไม่ไปจริงๆหรอ เราออกกำลังกายเนี่ยทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีด้วยนะไม่ท้องอืดไม่ท้องผูกด้วย สุขภาพก็ดีดูหน้าตาของเราสิหน้าตาเราแจ่มใสมากเลยแต่ดูเจ้าสิหน้าตาของน้องก๊อฟเนี่ยหน้าตาไม่แจ่มใสเลยก็เราไม่ไปอะเราไม่ไปเราไม่อยากไปออกกำลังกาย ไปเถอะไปเถอะไม่ไปไม่ไป ทันใดนั้น ก็มีนางฟ้าหมาจู โผล่ออกมาจากบนท้องฟ้า พวกเจ้าสองคนไม่ต้องเถียงกัน ใครไปออกกำลังกายร่างกายก็จะแข็งแรงเหมือนกับน้องก้อง แต่ ถ้าใครไม่ไปออกกำลังกายร่างกายก็จะไม่แข็งแรงเหมือนกับน้องก๊อฟหน้าตาซีดเซียวร่างกายผอม หน้าตาไม่แจ่มใสเลยเห็นไหมเห็นไหม เอาแบบนี้แล้วกันนะ เด็กๆทุกคนใครอยากออกกำลังกายให้เด็กๆตามไปดูพี่ช้างเบิ้มเลยพี่ช้างเบิ้มกำลังจะไปเต้นรอเด็กๆเตรียมตัวเลยนะร่างกายของเราจะได้แข็งแรงไปเลย แปนแปน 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 จ๊ะเอ๋ พี่ช้างเบิ้มและน้องนิ้งมาชวนเด็กๆออกกำลังกายมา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 ออกกำลังกายกัน เตรียมตัว
มาสิมาสิมาสิมา แล้วมาออกกำลังกาย ยกเท้าเอามือจับเอวไหล่ ยกไหล่ยกไหล่มา พันศอกกางแขนลงไปแล้วเสียงดังปีปีนักหนา จากนั้นก็ไปแต่เท้าสองฝ่าแล้วมาทำเอวให้สั่น รัวสองมือ รัวรัวรัวใช้หลังมือตัวสั่น งอหัวเข่า เอามือยันแล้วหมุนหมุนหมุนไป ถ้าถูกเสมอนะขึ้นมา มีภูมิใจ
บ๊ายบาย แล้วมาออกกำลังกายกับพี่ช้างเบิ้มอีกนะคะ บ๊ายบาย อ้าวเด็กๆ พี่ช้างเบิ้มและน้องหนิงมาเต้นออกกำลังกายทำให้ร่างกายของเราทำไม
แข็งแรง
แข็งแรง ใครอยากแข็งแรงเหมือนพี่ช้างเบิ้มและก็น้องหนิงอย่าลืมลุกขึ้นมาขยับร่างกายเต้นไปพร้อมกับพี่ช้างเบิ้มแล้วก็น้องหนิงเลยนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงไม่มีโรคไม่มีภัยกล้ามเนื้อแข็งแรง ร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะ
ใช่
เอาละค่ะเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอเต้นกับพี่ช้างเบิ้มมาฝากคุณครูผึ้งด้วยนะคะแล้วเด็กๆอย่าลืมบอกนะคะว่าการออกกำลังกายทำให้ร่างกายของเราเป็นอย่างไรอ้าวอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูผึ้งด้วยนะแล้วเดี๋ยวครูผึ้งจะส่งไปให้พี่ช้างเบิ้มดูว่าเด็กๆเต้นกันได้หรือเปล่า สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าพี่ช้างเบิ้มกับครูผึ้งมีอะไรมาให้เด็กๆทำอีกไปเลย
ต่อไปมาเล่นเกมหาอักษร E กันค่ะ เด็กๆดูเลยนะคะ ว่าตัว E เอ ซ่อนอยู่ที่ไหนบ้าง อย่าลืมชี้ให้ครูผึ้งดูด้วยนะคะ ว่าตัว E อยู่ตรงไหน เก่งมากๆเลยค่ะ
เด็กๆคะเดี๋ยวเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่มีอุปกรณ์กีฬานะคะ แล้วเด็กๆดูเลยค่ะข้อที่หนึ่งวันนี้นะคะครูผึ้งจะให้เด็กๆเนี่ยดูว่าอุปกรณ์กีฬา ชิ้นที่สมบูรณ์ และเอามาแยกให้เป็นส่วนประกอบย่อยจะเป็นรูปไหนนะคะดูข้อที่หนึ่งค่ะไม้แบดหนึ่งไม้แบดนะคะไม้แบดดูนะคะรูปที่ยังสมบูรณ์อยู่จะเป็นแบบนี้แล้วรูปที่ไม่สมบูรณ์มีส่วนย่อยออกมาเอามาประกอบกันแล้วจะได้เป็นส่วนสมบูรณ์อันนี้คือรูปไหนคะ รูปนี้อ้าวเก่งมากค่ะขีดเส้นเฉียงลงไปเลยเก่งมากเห็นไหมคะเหมือนกันเลยเส้นตรงเหมือนกัน อ่ะต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองข้อที่สองเป็นรูปรองเท้ารูปรองเท้าเอาไว้ออกกำลังกายเด็กดูเลยค่ะรองเท้าที่สมบูรณ์เห็นไหมมีวงกลมสีม่วงรองเท้า ตรงข้อของรองเท้าจะสั้นแล้วก็มีที่ร้อยเชือกเห็นไหมคะเด็กหาเลยค่ะว่ารูปไหนเป็นส่วนประกอบของรองเท้าคู่นี้คะ คู่นี้หรือเปล่าเป็นรูปดาวเหมือนกันไหมไม่เหมือนอันนี้เหมือนไหมคะ เหมือนอ้าวเก่งมากค่ะลากเส้นนี้เลยเก่งมากค่ะ อ่าต่อไปข้อที่สามค่ะข้อที่สามเป็นหมวกเอาไว้ใส่เวลาเราไปวิ่งแดดร้อนใช่ไหมอ้าวหมวกเด็กๆดูเลย วงกลมเป็นสีแดงมีตัว เอส อยู่ข้างใน ปีกหมวกเป็นสีน้ำเงินนะคะตัวหมวกเป็นสีเหลืองเด็กๆหาเลยค่ะว่าหมวกรูปไหนที่เป็นส่วนประกอบของหมวกอันที่อยู่ข้างหน้าคะ อันนี้อ้าวเก่งมากค่ะขีดเส้นเฉียงลงไปเลยอ้าวครูเพิ่งให้เวลาเด็กๆขีด โอเคค่ะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมไปเต้นตามพี่ช้างเบิ้มด้วยนะคะแล้วส่งคลิปให้ครูผึ้งดูด้วยสำหรับวันนี้ครูผึ้งลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย